วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
ปิดงบบุญของชีวิต
ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญา ด้วยกันในปีใหม่นี้ ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญา ด้วยกันในปีใหม่นี้ ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญา ด้วยกันในปีใหม่นี้ ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป จากนี้ตลอดไป
นี่ไงเจอละโอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษนะครับนับถอยหลังเข้าสู่ปี 2023 กับเม่นปุญญพัฒน์นะครับ วันนี้นะครับก็
วันนี้สตังค์มีเรื่องสนุกสนุกมาเล่าเยอะเลย
วัน แทรกเฉยเลยนี่ไลฟ์สดนี่ไลฟ์สด2ช่องทางนะครับมีช่องทาง Facebook Live แล้วก็มี YouTube ของเม่นโซเชียลเอาปิดกล้องทำไมเนี่ยเม่น Social and Event ด้วยนะครับวันนี้ก็ มาพร้อมกันในช่วงเวลานี้นะครับอีก5นาทีเราจะถึงเวลาที่จะ ได้เขาดาวกันแล้วนะครับผมนะก็จะเขาดาวกันพร้อมกันทั่วประเทศแล้วก็ในเวทีใหญ่จังหวัดศรีสะเกษของเรางานกาชาด งานสี่เผ่าไทยงานกาชาดที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษก็จะเป็นเวลา 23:59 น.เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีหลายๆจุดตามจุดต่างๆของจังหวัดแล้วก็มีแต่ละพื้นที่แต่ละโซนต่างๆก็รอแล้วนะครับแล้วก็มีน้องๆบางคนก็มีไลฟ์สดนะครับของน้องๆบางคนด้วยนะครับ น้องๆบางคนก็ ไลฟ์สดด้วยนะครับ มีน้องๆบางท่านก็ไลฟ์สดด้วยนะครับตอนนี้ เห็นผ่านๆอยู่ตอนนี้เห็นน้องๆบางท่านก็มีไลฟ์สดด้วยนะครับ <coughs> ก็พูดส่งท้ายกันเลยละกันนะครับก็วันนี้นะครับในปีนี้นะครับทุกคนนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังคงคอย support ตัวผมอยู่นะครับ หวังว่าในปีหน้าเนี่ยในปี 2023 เนี่ย เราจะมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับบอกไว้เลยนะครับ แต่แล้ววันนี้ใช้เสียงเยอะมากแล้ว จริงๆวันนี้จะไลฟ์แต่ 5:45 แหละแต่วันนี้เลื่อนมาตอนหลังจากคลิปจบนะครับหลังจากที่เราอำลา กิจกรรมปี 2565 ไปเสียงดีไหม โอเคได้ยินอยู่นะครับก็อำลาปี 2565 ด้วยรวมกิจกรรมตลอดปีนะครับเราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังคง support ตัวผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับ เลี้ยงดูพวกเรามาตั้งแต่ผมเกิดนะครับ เดือนหน้าก็วันที่ 20 มกราคมผมจะมีอายุ 24 ปีนะครับ ในปีหน้านะครับผมจะอายุ 24 ปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคง support ตัวผมอยู่นะครับหวังว่า ผลงานต่อไปอ่ะน่าจะนิยม มากกว่านี้แน่นอนนะครับผมก็ ฝากให้ทุกคนได้ติดตามแต่ละช่องทางของผมด้วยนะครับ สำหรับเป้าหมายของปี 2023 นะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่า เราจะมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับ ซึ่งเรายังไม่บอกละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ ยังไม่มีการ spoil กันเกิดขึ้นนะครับถึงไงก็ตามก็ฝากติดตามรอติดตามกับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็มีหลายทีมงานของพวกผมนะครับแอดมินพีแล้วก็รวมทั้ง น้องๆทีมศรีสะเกษนะครับแล้วก็มีน้องๆสายอีสานนะครับซึ่งงานก่อนหน้านี้เนี่ยสนุกมากต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมเป็นงานสุดท้าย งานร่วมกันเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้ในวันที่ 24 ธันวาคมกับงาน 122 ปี รำลึกสถานีนครราชสีมานะครับที่ผ่านมาที่ผมไปสดๆร้อนๆก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเจอกันในวันนั้นนะครับสำหรับเป้าหมายต่อไปในปีหน้านะครับก็จะยังคง คอนเทนต์เดิมแล้วก็มีทำคลิปและอย่างที่บอกนะครับโปรเจกต์ใหญ่นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันในเร็วๆนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเปิด สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับในวันที่ 19 มกราคม 2566 ถือได้ว่าอาจจะเป็นของขวัญวันเกิดเล็กๆน้อยๆนะครับจากใจคนรถไฟนะครับเราชอบรถไฟมาตลอดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ใครยังติดตามคลิปตัวผมอยู่นะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะครับในแต่ละช่องทางแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ปีหน้าเราก็จะยังมีผลงานเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะให้ทุกคนได้ติดตามผลงานทุกอย่างนะครับเอาละได้เวลาแล้วครับโอ้โหพูดมาซะยาวเลยครับ ทุกคน30วิครับ มาแล้วครับทุกผู้ชมครับอีก30วินาที นาฬิกาไม่บังนะด้านนี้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 อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาเลยพูดก็จุดซะแล้ว ด้านทีมงานงานกาชาดเขาจุดพูดแล้วนะฮะนะ <laughs> นาฬิกาอาจจะต่างกับเซิร์ฟจริงเนี่ยประมาณ20วินาทีอ้าว10 9 8 7 6 5 4 3 2 1อ้าว เดี๋ยว เฮ้ย สวัสดีปีใหม่ครับ เย้ เย้สวัสดีปีใหม่ครับ โอ้ เย้ สวัสดีปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ตอนนี้เสียงผู้มาแล้วนะครับตอนนี้ด้านนอกครับมาเต็มๆเลยตอนนี้ครับเต็มคาราเบลเลย
สุขสันต์ วันปีใหม่
ไม่น่าจะถึงนะ
สุขสันต์วันปีใหม่
โอ้ประทัดบ้านข้าง
ด้วยความใสที่สร้างไว้ในดวงใจ
เหมือนจะเป็นประทัดบ้านข้างๆนะครับ โอ
ข้อมอบให้ทุกคนด้วยจริงใจ
เฟลตั้งแต่วันแรก เปิดนาทีแรกก็
ตลอดปีตลอดไปจงสุขสันต์
เฟล โอ้ย
เกิดมาสร้างบารมีจำได้ไหม ตั้งแต่วันปีใหม่สร้างทุกวัน ให้ดวงใจสดใสงามเชิดชัน จนถึงวันวันนั้นวันปรีดา
ปีใหม่นี้บุญบารมีช่วย ให้หล่อให้สวยรวยฉลาดสมปรารถนา มีสมบัติเต็มแผ่นดินจนท่วมฟ้า ไร้โรคาสุขสันต์กันทั้งปี
สุขสันต์วันปีใหม่ สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาที
ได้เห็นธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุกคน ได้เห็นธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุกคน
ได้เห็นธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้ จงมั่งมีกันทุกคน
สุขสันต์วันปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
เสียงผู้ยังดังก้องกันเลยทีเดียวครับขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ในตอนนี้นะครับโอ้โห บอกเลยนะครับว่าผมค่อนข้างเป็นคนที่ เปิดมานาทีแรกก็พลาดเลยนะครับเปิดเพลงผิดนะครับ ทุกคน เปิดหน้าปีใหม่ผมก็เปิดเพลงผิดซะแล้ว เป็นปีที่แบบโอ้ ก็เราก่อนตั้งแต่นาทีแรกนะครับผมเปิดเพลงผิดครับโอ้ยตายตายตาย ครับผมนะเอาล่ะ ก็ต่อไปก็จะเป็นการ์ดอวยพรปีใหม่ 2566 ครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปนี้นี่คือการ์ดอวยพรโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ <laughs> ใหญ่มากเลยขอโทษทีเดี๋ยวย่อภาพก่อนย่อภาพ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 ใหญ่มากต้นฉบับนี่โอ้โห ประมาณนี้เลยนะ เอาละนี่ก็คือ การ์ดอวยพรปีใหม่ 2023 นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ปีเก่าผ่านไปนะครับปีใหม่เข้ามานึกคิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับและขอให้จงมีแต่ความสุขตลอดปี และตลอดไปด้วยเถิดสาธุทุกคนครับ สำหรับรูปภาพที่เห็นนี้ก็คือภาพจากแอดมินพีเองครับ <laughs> คนข้างๆผมเองนะครับ ส่วนโปรแกรมที่ผมเขียนในนี้ก็คือโปรแกรม Snapseed นะครับอยู่ในมือถือก็สามารถมาหาโหลดมาทำได้นะครับแล้วก็ผสมผสานด้วยโปรแกรม แต่งรูปของ Samsung เลยนะครับโปรแกรม original ของ Samsung นะครับน่าจะมีติดเครื่องกันทุกคนแน่นอนนะครับก็ทำร่วมกัน2โปรแกรมในภาพเดียวนะครับส่วนต้นฉบับนะครับใช้กล้องของ Nikon นะครับ ของพี่พีนะครับและทีนี้ก็ได้ไปถ่ายตอนคริสต์มาสนะครับ25 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับที่เม่นได้แต่งชุดคอสเพลย์เป็นตัวซานตาคลอสนะครับ นี่แหละครับคือที่มาของการ์ดอวยพรปีใหม่ 2566 ปีคริสตศักราช 2023 นะครับเดี๋ยวภาพนี้นะครับเดี๋ยวจะนำลง Facebook นะครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันทางหน้าเฟซส่วนตัวแล้วก็ช่องทางต่างๆของผมนะครับหลังจากนี้ต้นไปเราก็จะเห็นตามช่องทางต่างๆนะครับเราก็จะ เผยแพร่นะครับการ์ดใบเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เห็นกันนะครับก็ จะได้ให้ติดตามแล้วก็ได้รับชมกันนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับอยู่กันตั้งแต่ 5:45 แต่เปิดรายการ ช่วงที่ รวบรวมประมวลภาพกิจกรรมมานะครับอย่างที่บอกนะครับว่า ปีนี้ <laughs> ไม่คิดว่าผมจะทำอะไรผิดๆไปหน่อยครับผิดเปิดผิดเพลง <laughs> คือไม่ได้อะไรว่าผมจะเขินแต่ความจริงแล้วเนี่ย มันก็เราผิดเองครับ <laughs> กลายเป็นว่าเราเปิดเพลงสั้นเลยทีเดียวนะครับก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับงานกาชาดปีนี้เราก็ได้ตุ๊กตาตัวนี้นะครับถ้าใครได้ดูคลิปตอนที่ผมไปสอยอะไรนะไปสอยเป้าวงล้อแล้วทีนี้มันจะได้ทุกรางวัลแต่สุดท้ายแล้วผมได้ตัวนี้ครับนี่ได้มินเนี่ยนของแท้เลย เป็นตุ๊กตามินเนี่ยนของแท้อันนี้สามารถติดกับตัวตู้ไมโครเวฟหรือไม่ก็ตู้เย็นหรือผมอ่ะตอนนี้ผมติดกับตัวเคสคอมแล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ผมติดไว้ตรงเคสคอมเอาไว้ให้ตัวเองได้ สีสันในโต๊ะกันสักหน่อยนะครับตอนเป็นจิตที่เดิมแล้วทีเนี้ยในของขันเนี่ยเราก็ยังได้ตุ๊กตาโดเรมอนด้วยแต่ตอนนี้ไงเจอแล้วเนี่ยมีตุ๊กตาโดเรมอนด้วยนี่คือไซส์กลางแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ไซส์ใหญ่ๆอ่ะคุณต้องช่องพิเศษแล้วคุณอาจจะต้อง เงินเพิ่มด้วยนะครับ ตัวเนี้ย นี่คือตุ๊กตาอันนี้เงินแค่ขนาดกลางเนี่ยเราก็สามารถไปติดกับตัว ตู้เย็นไมโครเวฟหรือของใช้ต่างๆมันเป็นแม่เหล็กนะครับในตัวนี้มันก็ติดได้นะครับแต่ตอนนี้ <laughs> อันนี้เต็มแล้วไม่ได้ใหญ่มากหรอกเคส <laughs> ก็ประมาณนี้แหละนะอันเนี้ยคือ ผลพลอยได้นะครับผมพลอยได้จากงานกาชาดนะครับอันนี้นะ ก็ยังคุ้มอยู่นะ100 บาทมีฟาวครั้งหนึ่ง6เป้า100 5อะไรนะ1เป้า20 3เป้า50 6เป้า100คุณอย่าทำผิดกติกาคุณอย่ายืนล้ำเส้นไม่อย่างนั้นฟาวนี่คือกฎเข้มของ ซุ้มนี้นะครับสำหรับแต่ละซุ้มด้วยนะครับทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะครับในตลอดในช่วงเวลา 13-14 นาทีที่ได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือการเคาน์ดาวน์ การเข้าสู่ปี 2566 นะครับก็ตามที่เราได้คุยกันไว้นะครับก็ยังไงก็ตามนะครับก่อนอันนี้ก็ว่าจะคุยเรื่อง recap 2022 สักหน่อยเนาะแต่เนื่องจากว่าผมได้ไปร่วมรายการกับน้องสารวิทย์เรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามย้อนหลังเดี๋ยวผมจะดึงมาลงให้ในช่องก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าใครที่ดูไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวผมจะคัดลงช่องให้กันละกันนะเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับทางช่อง MenSocial&Event น่าจะลงพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับตอนเย็นนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันที่ผมจะตัดมาให้ทุกคนได้รับชมได้รับฟังกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีโชคดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับขอให้มีความสุขในการฉลองแล้วก็อย่าลืมว่า โควิดยังอยู่ การกินเลี้ยงสังสรรค์ต้องระวังให้ดีแล้วบอกได้เลยว่าฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะอากาศก็เย็นด้วยในห้องแทบจะไม่ได้เปิดแอร์และคืนนี้ก็เช่นเดียวกัน คงไม่ได้เปิดพัดลมนอนหรอกครับตอนนี้17องศาในนาทีที่ผมเขาดาวเมื่อสักครู่นี้อุณหภูมิ27องศานะครับโอเคก็จะประมาณนี้เกริ่นส่งท้ายสวัสดีครับ